สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องคิวร้อนไหมครับ ร้อนก็ขึ้นบ้านนอนเลยนะครับ ไม่ใช่เวลาเล่นนะครับ
พัดลม
ย่าไปเก็บมะม่วงก่อนนะ
ครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแม็กหิวบักม่วง <laughs> จะพาพี่น้องไปเก็บบักม่วงจ้ะครับ
อยากมาทำอะไร
จะเอามาไว้กินครับ พามาเก็บมะม่วงพี่น้องจ้า มีบักม่วงอยู่2หน่วยเนาะ จริงๆก็มี3หน่วย <laughs> ลูกหลานเอาไปกินหน่วยหนึ่งยายแม็กก็สิกินหน่วยหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายแม็กจะเด็ดเบิดจ้ะ นี่ ได้กินหลายรอบแล้วจ้ะ กินหลายรอบแล้ว จ้ะพี่น้องจ้า ได้แล้วไปกินหมกม่วงกับย่าจ้ะ น้องกิ้วนางถ่ายอยู่พุ่น น้องกิ้วจะกินมะม่วงกับย่าเหรอลูก
เปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่ครับ ครับ
อยากกินมะม่วงสีเหลือง
อืม
มีไหม
อะไรนะครับ
อยากกินมะม่วงสีเหลืองมามีไหม
มะม่วงสีเหลือง มะม่วงสุก ไม่มีครับ มีแต่มะม่วงกวนครับ
ไม่ใช่ซื้อมา
มันไม่มีอ่ะลูก
มันต้องสุกที่เป็นเหลืองเหรอ
ใช่ครับ
นี่เนี่ยมันมียางด้วยอะ
อย่าไปจับนะ เดี๋ยวญาติ ปอกก่อนนะ
ล้างก่อนล้างอยู่เนี่ย
ครับ ครับ สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มากินบักม่วงกับย่าแม็กจ้า ไปเด็ดมาจากสวน เหลืออีกหน่วยหนึ่งจ้ะ เอาไว้ให้ลูก ย่าแม็กคิดว่าจะกินหน่วยเดียวนะจ้ะ นี่ แจ่วแซ่บๆของย่าแม็กจ้ะ ใส่กะปิ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล น้ำตาลบักพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายพร้อมจ้ะ ใส่ชูรสนิดหน่อย อร่อยละซ่าน
ย่าอยากกินบักเขียบ
อยากกินบักเขียบเหรอ
ครับ
ได้ครับ เขียบมาตาสวนยาแม็กจ้ะพี่น้อง
ย่าไปเอามาจากไหนบักเขียบ
หนูแกะเป็นไหมลูก
ฮะ
หนูแกะเป็นไหม
ย่าแกะแล้วเหร
หนูแกะเป็นไหมลูกมาแม่ย่าแกะให้มา แกะเปลือกนะ
อย่าหนูไม่อยากกินเปลือก
เอามันกินเปลือกไม่ได้
ไม่หนูจะคายทิ้งอยู่
โอ้ก็คายเม็ดเนี่ยลูกอ่ะนี่นี่นี่จับแบบนี้จับแบบนี้
หนูจะคายเม็ดอยู่ ว่าคายเม็ดออก
คายเม็ดวางไว้คายเม็ดวางไว้เดี๋ยวไปปลูก มาจ้าพี่น้องจ้า
ย่าจะเอาไปปลูกทำไม
แสบๆกับยาเลยจ้า อยากกินแต่พี่น้อง เป็นที่ฮักที่ฮอนอยู่ <laughs> อยากกินหมึกสม แต่ว่า มื้ออื่นยาแม็กสิไปประชุมเนาะ คันยาแม็กบ่กินเนี่ย ยันคิดนำมันจะยันบ่มีสมาธิ ยันบ่มีสมาธิฟังเพิ่นเวลาเพิ่นอบรมนะคะเวลาเพิ่นประชุมเนาะ มื้ออื่นก็ประชุมอยู่ขอนแก่นจ้ะ มาเด้อพี่น้องจ้า
พ่ออย่า พ่อเอ็มประชุมอยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ค่ะ อ๋อพ่อเอ็มไปทำงาน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ใช่อยู่ใกล้ๆบ้าน
โอ้ไม่เหยียบลูกอันนี้มัน เป็นน้ำปลาร้าเดี๋ยวเปื้อนมือ พ่อเอ็มไปประชุมพ่อเอ็มไปทำอะไรนะทำบัตรคนจนเหรอ
พ่อเอ็มทำงานอยู่
ให้ กับชาวบ้านหมู่ที่20ใช่ไหม พ่อเอ็มเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จ้ะ พ่อเอ็มทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ครับ พ่อเอ็มเก่งไหมครับ
เก่งครับ
<laughs> ยอมพ่อเพิ่น
แล้วพ่อเอ็มทำไมเตะบอลชนะได้รางวัลอยู่บ้านเรา
เออเหรอ
ครับทำไมเขาให้รางวัลกลับมา
เหรอครับ
ครับ เนี่ย
มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆกับยาเลยจ้า เด็ดจริงๆ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า ครับยายแม็กบ่มากินมื้อนี้ ความที่ยายแม็กเป็นคนบ่ค่อยมักอยากอันนี้มั้ยจ้ะ เขาคิดว่ายายแม็กอยากกิน ยายแม็กก็สิหากินก่อนจ้ะ เพราะว่าถ้าบ่กิน สิมีความรู้สึกว่าคิดนำจังซี่มั้ยจ้ะ เลยสิกินก่อน แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
มดเกาะ
ลืมแก้วน้ำ น้องคิวครับ
ครับ
น้องคิวไปเอาน้ำมาให้กินหน่อยได้ไหมครับ
ครับ เอาวางไว้
ครับ น้ำขวดนะ
ท่านหนึ่ง
น้ำขวดนะลูกนะ
ครับ ย่า
ครับผม
มีดเล็กมันคมไหม
คมครับ
ไม่มีดเล็กใช่ไหม
ครับ
มันไม่คมของเด็กน้อย
เพิ่นอยากเล่นจ้ะพี่น้อง มีดเล็กไม่คมของเด็กน้อยเพิ่นว่า ผู้ลงคนว่ายายแม็กมากินอ่างโอ้ ยายแม็กบ่ได้มากินอ่างยายแม็กมาชวนกินจ้า ยายแม็กก็ไปเก็บ ขยะในคอกไก่จ้ะ ยายแม็กไปพ้อบักเขียบหน่วยนี่ หอยอ้นต้นอยู่ โอ้ยายแม็กดีใจหลาย นึกว่ามันเบิดแล้วจ้ะ ขอบคุณครับทำไมหนูไม่ใส่รองเท้าลูก ทำไมหนูไม่ใส่รองเท้า <laughs> ขวดน้ำ บุ่มแล้วก็ดีดออก
อะไรดีดออก
ขวดน้ำครับ
ย่า เมื่อกี้ อะไรของดุอะไร ของดีดนะ อะไรของขวดน้ำดีดออก
ที่มันบุบบุบ
แล้วเปิดได้
เหรอ อร่อยไหมครับ
หนูก็เหมือนกัน
ใครแช่ไว้ให้หนูนะน้ำส้มนะ
ย่า
ย่าใช่ไหม
ครับ
มีแต่ย่าทำใช่ไหม
ครับ
โอ้ย่าเก่งไหม
แล้วหนูก็ทำงานด้วยไม่ใช่หนูก็ขนของช่วยย่า
เหรอ ไม่ตอบเลยว่าย่าเก่งไหม
เก่งครับ
แดดเพิ่งออกจ้ะพี่น้อง เมื่อเช้าฝนตกจ้ะ
บักเขียบ
แซ่บอีหลีเลยจ้ะยั่วๆเลยจ้ะ
เมื่อกี้ย่ากินอะไรไปอันใหญ่ อันใหญ่ทำนี้เลย
มะม่วงเหรอ
ไม่ใช่ มะม่วงมันน่ะ
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่
มะม่วงหาวมะนาวโห่อยู่ด้านโน้น ไม่ต้องปิด ปิดไหม ปิดไหม
ไม่
ยั่วสำนีแล้วจ้ะ วันนี้มีเด็กน้อยมากวน ส่วนกินบักม่วงแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปเนาะ กับความสุขค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณนะคะ
ปั่นจักรยานเล่นละ
ไปละ 2-3 รอบก็ไปนอนนะลูกนะ เอ้า ลูกกินคำใหญ่ก็สำลัก
จะบีบไป
เหรอ
โอ้ย ทางนี้ละกัน ไป
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวแม็กมาทักทายส่วนกิน หมกม่วงจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ก็ฝากนะคะทุกคลิปนะคะ ที่ยายแม็กเผยแพร่ออกไปเนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะยายแม็กไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ